เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox แบบ All Star เหมือนเดิมนะครับอยู่ใน ไอ ดี น้องคนเดิมนะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับผมสำหรับตัวละครที่เป็น Christmas Box นะครับเพราะมันไม่มีแล้วนะครับตัวละครที่จะรีวิวนั่นก็คือ Krul Tepes นะครับผมเอ่อผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าเป็นตัวละครสาวค้างคาวนะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะตุ่งอยู่นะครับเพราะมันมีเอฟเฟกต์นะครับก็คือการเลือดไหลนั่นเองนะครับแน่นอนว่าแวมไพร์มันตีก็ต้องเลือดไหลอะเนาะแต่ว่าตัวละครที่น้องเขามีนี่มันไปอยู่ไหนวะเนี่ย เอออ่านี่ไงครับผมโอ้โหเวลร้อยเจ็ดสิบห้าด้วยนะครับก็ตัวละครนี้นะครับมีติดเลือดไหลนะครับห้าครั้งนะครับในแปดวินะครับเป็นธาตุไฟนะครับวางพื้นนะครับเอ๊ะ ทำไมมี เฮ้ยทุกคนเห็นไหม ทำไมมันมีตัวนั้นอยู่นั่นด้วย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโอเคแล้วก็ใช้เงินห้าร้อยในการวางนะครับ damage ที่ เก้าพันหก วิตีทีหนึ่งระยะสี่สิบครับ category มีทั้งหมดสี่ตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าขึ้นไหลนะครับทุกคนโอเคนะฮะก็นี่ฮะเป็นแวมไพร์นะครับซึ่งในเกในในอนิเมะแม่งแม่งสวยมากนะครับผมไม่เคยดูนะแต่ว่าผมไป search รูปดูนะว่าตัวละครนี้จากอะไรนะครับก็สวยมากๆโอเคตัวละครนี้ได้จากไหนครับก็คือ Christmas Box นะครับ C นะครับผม rate drop อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับโอเคตัวละครนี้นะเออก็ใครที่สุ่มได้ก็มารอดูกันว่ามันจะเก่งไหมนะฮะให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับสำหรับตัวละครอย่างคูลูลุเทฟคูลูลูคูคูลูคูคูลูช่างมันฮะโอเคครับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครวางพื้นเหมือนเดิมครับตัวละครตีแอร์มันน้อยจังวะโอเคพอวางไปปุ๊บก็โอ้ยมีแอนิเมชันแบบนี้นะครับโอ้น่ารักมากเลยอะทุกคนโอเคตัวละครนี้อย่างที่บอกครับว่ามันเลือดไหลนะครับ ดูกันว่ามันเลือดไหลยังไง โอ้วงตีก็ระยะตีก็โอเคนะแต่ว่าวงตีเนี่ยโอเคกว่านะครับค่อนข้างโอเคเลยเพราะมันมาปุ๊บเลือดไหลเลยนะครับ พุ่งมา ใช้ขวดเนาะโอ้โหเนสโกะปะเนี่ยโอ้อัพเยอะด้วยนะครับเลือดไหลนะครับทุกคน ก็เรียกได้ว่าดีนะ ผมว่าผมว่าผมว่าโอเคเลยขั้นแรกครับหกร้อยห้าสิบครับ damage สองหมื่นห้าพันครับแล้วก็ สี่พัน ครับแอนิเมชันใหม่ครับ damage หนึ่งแสนครับระยะแปดสิบครับดูนะครับปุ้ม ว้าวโอเคใช้ได้ มาดูกันว่าแอนิเมชันเป็นไง ควร ควรเนาะ โอเคมันมันใช้พลังแหละนะครับทุกคน เป็นตัวที่เยี่ยมอยู่นะครับผมแล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ damage สามแสนเจ็ดพัน ครับแล้วก็ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ damage จะอยู่ที่ล้านโอ้โหล้านเลยเหรอพี่โอ้โหเป็นล้านเลยครับก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น นะครับจากหกวิเป็นเก้าวินะครับส่วนตัวผมว่าก็ได้อยู่นะครับ damage เยอะมากครับ โอเคก็ตัวละครนี้เป็นตัว raid นะครับผมลง raid ได้ก็คืออยู่ที่ ห้าหมื่นต่อหนึ่งตัวนะครับ damage ก็ให้รวมๆแล้วก็ประมาณหกล้านนะครับผมหกล้านนะครับก็ดีอยู่นะครับผมคราวนี้เรามาอัพครับขั้น infinite ครับอยู่ที่ใช้เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนนะครับก็สี่ล้านแปดหมื่นระยะหนึ่งร้อยครับแอนิเมชันใหม่ครับ โอเคโคนเล็กลงมาหน่อยนะครับแต่ว่า damage เยอะขึ้น โอเคเฮ้ยมันเอาใครเอามาช่วยมาละ ตีนานหน่อยนะครับเก้าวิ อุ้ยโหตัวละครนี้มันควรจะเข้านะมึงทำโมเดลมาแล้วมันเท่มากโอเคก็หนึ่งตัวนะครับใช้อยู่ประมาณเกือบสองล้านเลยนะครับผมทุกคนนะสำหรับอ่า Infinite นะแต่ว่าให้ damage อยู่ที่สี่ล้านเลยนะครับคราวนี้เราจะเอาตัวของ Raid มาวางอ่ะ Raid มาวางด้วยแล้วก็ตัว Infinite ด้วยคราวนี้ผมจะทำการ buff นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนอ่าเรามาดูกันว่า Raid damage เท่าไหร่ Raid อยู่ที่นี่ครับผมสี่ล้านนะครับถ้าเลือดไหลด้วยก็สี่ สี่ทีอะครับอ่าห้าทีสิเออห้าทีก็นั่นแหละครับโคตรเยอะเลยนะครับผมประมาณยี่สิบล้านได้นะครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะแล้วก็ตัวของอ่า Infinite นะครับอยู่ที่นี่เลยสิบสี่ล้านต่อการโจมตีหนึ่งทีนะครับก็โคนนะส่วนตัวผมมองว่าโคนมันค่อนข้างอ่าเล็กไปหน่อยแต่ว่าก็ได้นะครับอ่าพอตีได้อยู่นะฮะ Infinite ใช้สองล้านนะครับผมส่วน Raid ใช้ ห้าหมื่น เท่านั้นผมมองว่า Raid แม่งโคตรดีเลยนะครับผมใส่ off ระยะใส่ off ไฟอะไรอย่างงี้นะครับแจ๋วเลยนะครับเล่นแรกๆนะครับก็ตัวธาตุไฟนะครับใช้ลงใน raid ของพืชนะครับดีมากเลยนะครับและนี่ก็คือตัวละครที่อยู่ใน Christmas Box C นะครับเปอร์เซ็นต์ drop อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงครับผมคิดว่านะหลายๆตัวเลยใน Christmas Box นะครับผมมองว่าตัวละครนี้น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วในการเล่นนะถือเป็นตัวที่ดีมากเลยเท่าที่รีวิวมานะครับคิดเห็นยังไงครับกับ Christmas Box ทุกอันนะครับปีนี้ดีไม่ดียังไงคอมเมนต์กันทีนะครับในวิดีโอนี้ก็คือวิดีโอสุดท้ายส่วนวิดีโอต่อไปก็จะเป็นตัวละครเกี่ยวกับ Star Pass นะครับแต่ว่าเอาไว้ลงวันอื่นแล้วกันนะครับในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับการรีวิวทุกตัวเลยในครั้งนี้นะครับโอ้ก็เรียกได้ว่าเยอะมากเลยนะหลายตัวจริงๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณน้องคนนี้ด้วยที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ